ไปเที่ยวยุโรปในช่วงยุคโควิด ฝรั่งเศส อิตาลี ใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ และไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
Just broke up with the radio. Had to unplug from the stereo.
ช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นใบไม้ร่วง แต่ความสวยคือแบบ โอ้ โห
High into credible life. Old school, slow jams, two step.
เป็นประเทศที่มีที่ดินแพงที่สุดในโลกสวัสดีครับทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาทำการพูดคุยกันนะครับช่วงนี้นะครับเป็นเป็นช่วงที่ประเทศไทยเราเองนะครับก็สามารถที่จะออกไปต่างประเทศได้นะครับและสามารถบินกลับได้ถ้าเกิดว่าเป็นในประเทศที่เขามีการรองรับทั้งหมด หกสิบสาม ประเทศณวันที่ผมถ่ายทำนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเราก็ไปทริปยุโรปมาทั้งหมดเป็นเวลา สิบสี่ วัน สิบสาม คืนนะครับรวมกักตัว หนึ่ง คืนที่เป็นระบบ Test and Go นะครับเดี๋ยวนี้จะมาคุยให้ฟังว่านะครับต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไปที่ไหนบ้างตอนกลับเข้ามาทำยังไงและใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดกี่บาทมาเริ่มกันก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปโซนยุโรปนะครับช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นบางคนเนี่ยก็เริ่มแบบตัดสินใจแบบเดินทางใช่ไหมอาจจะไปติดต่อเรื่องงานอาจจะไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติอะไรก็แล้วแต่นะฮะล่าสุดเนี่ยครับเราไปมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมเนี่ยเลือกที่จะบินไปลงฝรั่งเศสและบินกลับจากอิตาลีนะครับจริงๆแล้วเที่ยวสี่ประเทศเพราะว่ามีไปโมนาโกแล้วก็ซานมาริโนด้วยซึ่งสองชื่อนี้ก็นับเป็นประเทศเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเลยครับหลายคนถามว่าก่อนไปครับพี่มันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะนั้นมาดูการเตรียมตัวก่อนสิ่งที่ต้องเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวอ่านโพยไปด้วยนะฮะอย่างแรกเลยคือคุณต้องมีวีซ่าคำถามคือช่วงนี้ทำวีซ่ายากไหมต้องบอกว่าก็เหมือนช่วงปกตินะแต่ว่าผมตัดสินใจค่อนข้างปุบปับนะครับก็อย่างฝรั่งเศสเนี่ยก็ไปทำของ แอล เอส เอ๊ะหรือ ที เอส แอล สักอันหนึ่งครับขึ้นมาตอนนี้นะครับนี่เรียบร้อยฮะก็เอาง่ายๆครับไปทำวีซ่าก่อนประมาณเจ็ดวันทำการเจ็ดวันทำการก็คือไม่นับรวมวันที่ไปทำไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์และวันหยุดแต่ตอนผมไปทำเนี่ยสี่วันทำการนะครับได้วีซ่าแล้วก็บินเลยหนึ่งคือมีวีซ่าสองคือคุณจะต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีนครบสองโดสนะครับซึ่งต้องเป็นวัคซีนที่ประเทศปลายทางเขารับรองด้วยซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ระบุนะครับว่าเป็นวัคซีนอันไหนเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องไปดูว่ามันอัปเดตแต่ละรอบเนี่ยมันมีตัวไหนที่เขารองรับบ้างนะครับไปเช็คกับสถานทูตเอานะแต่ถ้าเป็นของคนที่ฉีดในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องไปขอวัคซีนพาสปอร์ตแต่อย่างของผมคือเราตอนนั้นไปฉีดที่อเมริกามันก็จะมีวัคซีนที่เป็นใบฉีดเนี่ยของอเมริกามาให้อยู่แล้วผมก็ใช้ใบนั้นเลยไม่ได้ไปขอวัคซีนพาสปอร์ตนะฮะมีประกันการเดินทางนะครับซึ่งก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการตรวจโควิด test นะครับ อาร์ ที พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการบินนะครับ ผมสัมผัสได้ว่ามันมีอะไรที่วิ่งผ่านหลังผมไปไอหมาตัวนี้นี่เจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนไปนะครับซึ่งเราก็เลือกไปตรวจที่โรงพยาบาลปิยเวชนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ผลการตรวจเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนบินออกจากประเทศต้นทางนะครับอันนี้คือผลตรวจพอมีครบแล้วปุ๊บก็สามารถเริ่มบินได้เลยนะครับอ่ะเปิดมาครับก็นี่คือบรรยากาศของสุวรรณภูมินะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คนเริ่มกลับมานะครับไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะฮะแล้วก็วันแรกของเราครับคือวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับเราก็ทำการบินไฟไป กรุงเทพอาบูดาบีและอาบูดาบีไปปารีสซึ่งเราบินสายการบิน Etihad ต้องบอกว่าโปรมันถูกมากถูกจนแบบตกใจแต่เดี๋ยวราคาผมสรุปให้ตอนท้ายนะครับแล้วผมก็ใช้วิธีการซื้อ Economy Class แต่ว่าใช้วิธีการอัปเกรดนะครับเป็น Business แทนออกประมาณตอนเที่ยงคืนที่ผมบินนะออกเที่ยงคืนของวันที่สิบสองนะครับแล้วก็ไปถึงประมาณเที่ยงของปารีสเมื่อไปถึงเที่ยงครับก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับอาจจะแบบเเก็บของเข้าที่พักนะครับเดินเล่นหาของกินอะไรนิดหน่อย วันที่สองครับก็ยังคงอยู่ที่ปารีสเหมือนเดิมครับก็จะไปเที่ยวตามจุดแลนด์มาร์คต่างๆนะครับไปถ่ายรูปอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตามใจเบลนะครับวันนี้ก็มีไปถ่ายรูปหอไอเฟลหนึ่งจุดนะครับกินข้าวเย็นวันที่สามนะครับเราก็ยังอยู่ที่ปารีสเหมือนเดิมนะครับก็คือสิบสามเดือนสิบเอ็ดแล้วนี้ก็จะไปย่านมอมมาดนะครับถ่ายรูปตึกจมนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะซึ่งเดี๋ยวทุกคนสามารถติดตาม อี พี เหล่านี้ได้นะครับได้ภายหลังที่กำลังจะออกมาเรื่อยๆนะฮะมีทั้งหมดอ๋อลืมบอกไป สิบสี่ ตอนนะครับเอาให้หนำใจกันไปเลยนะฮะช่วงนี้นะครับไปชองอลิเซ่ไปจุดต่างๆนะครับแล้วก็ถ่ายรูปไอเฟลจุดอื่นๆเมื่อจบวันที่สามครับวันที่สี่นะครับเราทำการนั่งรถไฟซึ่งผมเลือกนั่งรถไฟ First Class ของฝรั่งเศสเพราะว่าอยากจะรีวิวว่ารถไฟ First Class ของฝรั่งเศสเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับเหมือนที่ไทยไหมต่างกันยังไงนะครับอยากให้ทุกคนได้เห็นเมื่อนั่งรถไฟ First Class นะครับก็ไปลงที่เมืองที่ชื่อว่านีสนะครับนีสเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ยถ้าเป็นบ้านเรามันจะมีความคล้ายๆกับพัทยาหัวหินเป็นพัทยาหัวหินของบ้านเขาแต่ความสวยคือแบบโอ้โหคือต้องบอกก่อนนี่เป็น low season ของเขานะครับเพราะว่าช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นใบไม้ร่วงมันก็จะไม่ได้แบบเป็นที่นิยมขนาดนั้นเพราะว่ามันหนาวคนไม่เล่นน้ำกันแต่น้ำยังใสมากฮะเห็นนะแล้วก็บรรยากาศดีมากแล้วที่สำคัญคือคนน้อยอ่านิสเนี่ยก็ไปเที่ยวตามจุดชายหาดเมืองเก่านู่นนั่นนี่นะครับเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งครับวันที่ห้าวันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดนะครับเราก็จะนั่งรถไฟไปเที่ยวประเทศโมนาโคซึ่งโมนาโคเนี่ยเป็นประเทศที่เล็กประมาณอันดับที่สองของยุโรปแต่สองของโลกหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์จำไม่ได้คือเป็นเป็นรัฐอิสระที่อยู่ในฝรั่งเศสเขาบอกว่าเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าถ้าคุณเดินไปเนี่ยประมาณสิบคนนะผมจำเลขไม่ผิดนะคุณจะเจอประมาณเอ่อเจ็ดคนที่เดินสวนคุณเนี่ยเป็นเศรษฐีที่มีเงินระดับหมื่นล้านในประเทศนี้และมีที่ดินที่แพงที่สุดในโลกนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเศรษฐีใครๆก็อยากมีที่อยู่ที่โมนาโคถ้าใครนึกไม่ออกครับให้ไปดูหนังเรื่อง Iron Man ภาคที่มีตัวที่ใช้แส้นั่นแหละครับคือถ่ายที่โมนาโคเที่ยวโมนาโคเสร็จปุ๊บตอนเย็นก็จะกลับมาเที่ยวที่นีสต่อนะฮะเสร็จจากนีสปุ๊บนะครับวันที่หก day หกเนี่ยเราจะเริ่มทำการย้ายประเทศแล้วนะครับเราจะนั่งรถไฟซึ่งผมเลือกนั่งรถไฟชั้นหนึ่งของอิตาลีอีกแล้วเป็น First Class นะครับในการนั่งจากนีสไปที่มิลานโนหรือว่ามิลานนะครับซึ่งมิลานก็เป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญนะเป็นเมืองแห่งแฟชั่นของอิตาลีหลายคนสงสัยว่าเราเข้าอิตาลีได้ไหมผมจะบอกงี้ว่าเข้าทางรถไฟเนี่ยเข้าได้ปกตินะครับก็คือว่าเวลาเราไปขึ้นรถไฟเนี่ยมันจะมีคล้ายๆด่านตรวจแต่ก็ไม่เชิงว่าด่านตรวจคือเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะมาขอเช็คพาสปอร์ตเรา ว่าแบบโอเค คุณมีวีซ่านะหนึ่ง สองก็จะมาเช็คว่าคุณได้ฉีดวัคซีนหรือยังเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพอตรวจครบเขาก็ให้เราเข้าประเทศได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร วันนี้เนี่ยเราก็จะเข้ามาที่มิลานโนนะครับแล้วก็ได้เดินเที่ยวในมิลานนิดๆหน่อยๆแล้วก็เช็คอินนอนมิลานเสร็จอีกวันหนึ่งครับเราจะเริ่มทำการเช่ารถอ่าเพราะว่าในอิตาลีเนี่ยจะเป็นการ road trip เช่ารถนะครับขับไปที่ Lake Como ถ้าให้เปรียบเทียบจริงๆเนี่ยเขาเปรียบเสมือนฮอลสแตทแห่งอิตาลีคือแบบความสวยมันแบบสูสีกันเลยเป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากแล้วก็สวยมากนะครับขับรถไปเที่ยวช่วงนี้คนน้อยมากนะครับก็จะไปเนี่ยตั้งแต่เมืองเอ่อเวรนานะครับเบลาจิโอพอเที่ยวเสร็จปุ๊บวันที่แปดครับเราก็จะขับจากมิลานโนนะครับมาที่ซานมาริโนอ้าวเป็นอีกประเทศหนึ่งแล้วครับเป็นประเทศเล็กๆอ่าเล็กอันดับสามของยุโรปนะครับแต่ว่าอยู่ในอิตาลีเป็นรัฐอิสระที่อยู่บนหุบเขานะครับคือมันอลังการมากครับต้องรอติดตามนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหแบบลึกลับแล้วก็สวยมากก็ไปเที่ยวซานมาริโนแล้วก็นอนที่ซานมาริโนในเมืองเก่านะครับวันที่เก้าครับวันนี้เป็นวันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดนะครับขับรถยาวๆไปครับประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับจากซานมาริโนเนี่ยไปที่กรุงโรมกรุงโรมที่เป็นต้นกำเนิดแห่งอาณาจักรโรมันนะครับคุณเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยว top top สิบของโลกนะเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยต่างมาโรมเพราะว่าโรมเนี่ยมีแบบเขาเรียกอะไรสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบคอลอสเซียมนะครับเป็นแบบโรมาหรืออะไรต่างๆประวัติศาสตร์ยาวนานมากตั้งแต่ยุคสมัยโรมันยันกรีกยันอะไรเต็มไปหมดนะครับทุกคนก็จะมาดูที่นี่กันก็มีการเที่ยวในโรมกิน street food แล้วก็นอนที่โรมเสร็จปุ๊บวันที่สิบนะครับยี่สิบเดือนสิบเอ็ดนะครับเราจะไปกันที่กรุงวาติกันวาติกันเนี่ยเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกและอยู่ใจกลางกรุงโรมนะครับก็คืออาณาเขตมันแค่ไม่กี่ตารางกิโลเมตรเองวาติกันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของคริสตชนนะครับชาวที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเพราะว่าพระสันตะปาปาเนี่ยหรือว่าโป๊ปเนี่ยเขาจะอยู่ที่นี่เลยแล้วก็จะมีวิหารอะไรข้างในครับก็คนส่วนใหญ่ก็จะมาเที่ยวมาชมประวัติศาสตร์ตรงนี้นี่กันนะครับสามารถเดินผ่านพรมแดนเข้าไปได้เลยนะครับเสร็จจากวาติกันครับก็จะไปเที่ยวในโรมนะครับตามจุดต่างๆนะที่เขาไปกันนะฮะพอเสร็จจากโรมเราก็จะทำการขับรถนะครับไปที่กรุงฟลอเรนซ์เนี่ยก็เป็นอีกเมืองหนึ่งชื่อดังของอิตาลีนะครับความพิเศษของการที่เรามาที่นี่รอบนี้เพราะว่าฟลอเรนซ์เนี่ยเป็นเมืองแรกๆครับที่เขามีการจัด Christmas market ผมเชื่อว่าเป็นฝันหลายๆคนครับ คือขนาดเราเป็นคนไทยใช่ไหมเราเป็นชาวพุทธ เรายังชอบเทศกาลคริสต์มาสเลยใช่ไหมเพราะเราจะรู้สึกว่ามันจะได้ยินเพลง Jingle Bell แบบเขาเรียกอะไรตามห้างอะได้ยิน Jingle Bell จริงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย feel good เพราะว่ามันมันสิ้นปีแล้วอะและที่นี่จัด Christmas market ครับเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดู Christmas market ของแบบชาวยุโรปจริงๆเลยนะครับ ถึงจะไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับประเทศอื่นหรือเมืองอื่นแต่ถือว่าได้เที่ยวแล้วนะฮะแล้วก็เที่ยวในฟลอเรนซ์เสร็จปุ๊บวันที่สิบสองครับเราจะขับรถไปที่เมืองปิซ่าเมืองปิซ่าเนี่ยคือเมืองที่มีหอเอนปิซ่านะครับผมเองอย่างงี้นะครับแล้วคุณก็จะเห็นการถ่ายคือทุกคนก็ต้องเอามือไปดัน เอามือไปแตะ เอามือไปเตะ เอามือไปอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับ ก็หลังจากเสร็จจากพิซซ่าครับ เราจะไปอีกเมืองหนึ่งครับ ที่เป็นเมืองริมทะเลครับ ชื่อว่าซิงเคลเทเลนะครับ สำเนียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ นี่คือการตามรอยภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับ จากพิซซ่าชื่อเรื่องว่าลูก้า เพราะว่าซิงเคลเทเลเนี่ยมี ห้า หมู่บ้านครับ ห้า หมู่บ้านเนี้ยเป็น inspiration นะครับในการที่เขาสร้างเมืองไอ้ทอร์โซอ่ะในในเรื่องลูก้า แล้วเราก็จะไปตามรอยกัน แล้วก็เป็นการเอารถไปจอดนั่งที่รถไฟ ผมจะบอกเลยว่าที่เนี่ยสวยมากสวยแบบขนาดมันไม่ใช่ high season อ่ะ คนน้อยอ่ะมันยังสวยแบบสวยสุดๆอ่ะ คือผมว่า recommend เลยนะว่าถ้าคุณไปอิตาลีฮะต้องไปที่นี่ครับแบบดีมาก แล้วก็เมื่อเที่ยวที่นี่เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการกลับไปที่มิลาน นอนมิลาน หนึ่ง คืน เช้าวันถัดมาครับก็ไปที่สนามบินมาเพนซ่านะครับ ก่อนกลับเนี่ยครับก่อนกลับไทยลืมบอกไปว่าระหว่างที่อยู่ที่ยุโรปนะครับการที่เราจะเข้าไทยเนี่ยนะครับเราต้องการกลับแบบ test and go test and go คือการที่เรากลับมาถึงปุ๊บตรวจโควิดนะครับหนึ่งครั้งก่อนออกเดินทางเอางี้ก่อนก่อนขึ้นเครื่องตรวจหนึ่งครั้ง เมื่อถึงประเทศไทยตรวจอีกหนึ่งครั้ง และรอผล หนึ่ง คืน ก็คือต้องจองโรงแรมครับเขาเรียกว่า test and go ซึ่งประเทศที่ทำได้นะครับมีทั้งหมด หกสิบสาม ประเทศณปัจจุบันนะครับที่ผมถ่ายอยู่ และฝรั่งเศสกับอิตาลีนะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่เขาประเทศไทยเนี่ยอนุญาตให้เข้าได้โดยไม่ต้องกักตัว หรือในความเป็นจริงคือกักหนึ่งคืนนั่นแหละ ผมเลือกที่จะไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับที่สนามบินของมิลานเลย ซึ่งเขาจะมีแบบบริการตรวจตรงนู้นเลยครับแต่ว่าจ่ายเงินนะตรวจแบบ Express นะครับ Express คือ หนึ่ง ชั่วโมงได้ผลตรวจเลยเร็วมาก แลกมากับราคาที่แพง แต่ถ้าใครอยากตรวจถูกกว่านั้นนะครับก็จริงๆ สามารถตรวจที่เมืองมิลานก็ได้ แล้วก็รอผล หนึ่ง วัน รอผล สี่สิบแปด ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วแต่แพ็กเกจที่คุณเลือก แต่เนื่องจากเราอ่ะขับรถกลับมาถึงก็ดึกแล้วแล้วอีกวันหนึ่งก็บินตอนบ่าย เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางเลือกนอกจากจะเลือกตรวจแบบแพงสุดนะครับพอตรวจเสร็จปุ๊บนะครับก็ boarding แล้วก็บินกลับมาถึงประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด เมื่อมาถึงนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับเครื่องบินที่เราบินเนี่ยก็สายบินเอติฮัดเนี่ยมันจะมีการบินอ่าจากมิลานไปลงที่อาบูดาบีที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับพักเครื่องแป๊บหนึ่งแล้วก็บินต่อเครื่องนี้ครับจะบินมาลงที่ภูเก็ตก่อน เพื่อส่งคนลงภูเก็ต ส่วนเราเขาเรียกว่านั่งรอในเครื่องได้เลยครับประมาณชั่วโมงหนึ่งเขาก็จะขึ้นบินต่อแล้วก็มาลงที่กรุงเทพนะครับเมื่อมาถึงกรุงเทพนะครับเราก็จะทำการลงทะเบียน Test and Go เนี่ยเป็นการลงทะเบียนในอินเทอร์เน็ตนะครับเราสามารถส่งหลักฐานทุกอย่างเนี่ยโรงแรมที่จองนะครับวัคซีนที่ฉีดอะไรต่างๆนานานะครับไปแล้วก็จะมี คิว อาร์ code ส่งกลับมาของผมเนี่ยตอนส่งไปเนี่ยเขาบอกว่าให้ขออย่างน้อยล่วงหน้าประมาณอาทิตย์หนึ่งเผื่อไว้เผื่อช้าแต่ตอนผมขอเนี่ยระบบมันน่าจะเร็วแล้วประมาณ สิบ ชั่วโมงก็ส่งมาเลยก็ได้ คิว อาร์ code เลยมาถึงปุ๊บโชว์โรงแรมที่จองนู่นนั่นนี่เสร็จปุ๊บนะครับรับเอกสารเขาก็จะพาเราไปรอข้างหน้าเนี่ยก็จะมีคนของโรงแรมมารอรับมารอรับเสร็จปุ๊บก็นั่งรถตู้ของโรงแรมไปถึงโรงแรม ซึ่งเรานอนที่ ทู ทรี Hotel อยู่แถวสุขุมวิทนะฮะนอน หนึ่ง คืน เพราะว่าไปถึงโรงแรมปุ๊บเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจเลยนะครับแล้วเราก็รอผลคืนนั้น ผลตรวจนะครับมาถึงประมาณตีหนึ่งซึ่งตอนตีหนึ่งเนี่ยคุณจะเลือกกลับบ้านเลยก็ได้ แต่ผมเลือกจะนอนนะครับเพราะจ่ายตังค์แล้วก็นอนแล้วกัน เพราะว่าขี้เกียจนะครับก็นอนเสร็จปุ๊บตื่นเช้านะครับเอ็มเองจ้าก็มารับบริการดุจญาติมิตรนะครับมารับกลับออฟฟิศอย่างปลอดภัยครับและนั่นก็คือ แผนการท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับ สิบสี่ วัน สิบสาม คืน บวกกักตัว Test and Go หนึ่ง วัน ก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกไปนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับ ถามเพิ่มได้ หลายคนอาจจะอยากรู้ว่า โอเค ทั้งหมดนั่นแล้วใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ มาดูกันนะครับ ปกติแล้วนะครับวีซ่าเนี่ยเราจะทำแค่ประมาณคนละ สี่พันห้าร้อยสี่สิบสอง บาท เป็นค่าทำวีซ่ากับค่าธรรมเนียมของอ่าเอเจนซี่ที่เขาพาไปทำแต่ตอนผมทำเนี่ยค่อนข้างรีบ ผมก็เลยเลือกทำวันเสาร์ซึ่งวันเสาร์ต้องจ่ายแพงขึ้นอีก พันหกร้อย บาท และเลือกเป็นแบบพรีเมียม เอกสารทุกอย่างผิดไม่ต้องไปหามาเพิ่มไม่ต้องมาใหม่ครับเขาจัดการให้หมดเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลทุกอย่างนะครับ วี ไอ พี มากๆ แล้วก็ถ้าเอกสารไม่ครบส่งทางอีเมลได้ คุณคิดดู แล้วเราเลือกแบบเอาชัวร์ไง เราก็เลยเลือกจ่ายเพิ่ม พันหกร้อย พันหกร้อย คนเดียวนะครับ ตกค่าวีซ่านะครับ ถ้าคนปกติ สี่พันห้าร้อยสี่สิบสอง บาท ก็ลองดูว่ามีคิวว่างไหม แต่ของผมเลือกแบบพรีเมียมบวกวันเสาร์เป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท ได้วีซ่ามาทั้งหมด หนึ่ง ปี สอง คนรวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทครับ ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะฮะตรวจที่โรงพยาบาลปิยเวชนะครับ ตรงแถวพระรามเก้าเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ไปตรวจวันก่อนบินนะครับ ไปตรวจตอนเย็นๆ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปเอาผลตอนเช้านะครับ แล้วก็ขอผลตรวจเขาเป็นภาษาอังกฤษ ประกันการเดินทางนะครับ อันนี้ต้องทำอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาเราขอวีซ่าต้องมีประกันการเดินทางนะครับ คนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับวงเงินประกันจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่นะ เยอะเหมือนกัน ก็รวมเป็น สองพันสองร้อยสามสิบแปด บาท ตั๋วเครื่องบิน เอทิฮัด นะครับ เป็นช่วงที่มีโปรโมชั่นพอดี กรุงเทพปารีสขากลับ มิลาน กรุงเทพนะครับ economy ต่อคน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ถูกมาก เพราะว่าเป็นช่วงโปรมากๆนะครับ แล้วก็ถ้า สอง คนก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่เราซื้อ Eco แล้วก็ใช้วิธีการอัปเกรดนะครับให้เป็น Business นะครับ คุ้มมากนะฮะ โรงแรมนะครับ ทั้งหมด สิบสาม คืน ตั้งแต่ฝรั่งเศสยันอิตาลี สอง คนรวมกันนะครับ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยห้า บาทนะครับ สิบสาม คืนนะครับ ก็ตกประมาณคืนละ สี่พัน โดยเฉลี่ย ตกต่อคนเนี่ยต่อคืนประมาณ สองพัน บาทซิมการ์ดนะครับ ไปซื้อที่ฝรั่งเศสเลยนะครับ ตรงสนามบินลงปุ๊บ เข้าร้านอ่าชื่อว่ารีเลย์นะครับ เป็นป้ายแดงๆเนาะเขามีโปรโมชั่นนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นซิมนะครับ ราคา สามสิบเก้าจุดเก้า ยูโร ได้มันจะเขียนไว้ว่าได้ทั้งหมด ยี่สิบ กิกะไบต์ สิบห้า วันใช้ได้ทั่วยุโรปนะครับ แต่ตอนซื้อจริงมันดันได้ สามสิบ กิกะไบต์ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นโปรหรือเปล่า ได้ สามสิบ แต่เราอะตอนแรกคิดว่า ยี่สิบ ไม่พอเราเลยไปขอซื้อ top up แต่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องครับ top up เนี่ยประมาณ ยี่สิบ ยูโร แต่ได้เพิ่มมา ห้า กิก งงมากเลย คือคือกูซื้อ สอง ซิมดีกว่าจริงๆแล้ว <laughs> เนื้อซิมแรกหมดเปลี่ยนซิมสองมันคุ้มกว่าตั้งเยอะ แต่ไม่เป็นไรครับ แล้วสุดท้ายใช้ไม่หมดด้วยนะ แต่รวมแล้วนะครับเราใช้ค่าซิมไปทั้งหมด สอง คนรวมกันนะครับ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ค่าอาหารนะครับ ไม่มีความประหยัดใดๆทั้งสิ้นอยู่ในค่าอาหารนะครับ จัดเต็มทุกมื้ออยากกินอะไรกิน พร้อมเครื่องดื่ม ที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องดื่มยอดข้าวอะคุณ <laughs> มีแทบทุกมื้อนะครับเพราะว่ามันต้องกินอากาศมันเย็นนะเธอ ค่าอาหารนะครับสองคนนะครับทั้งหมด สิบสี่ วันเนี่ย สามหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท ค่าตีแล้วนะครับ สามหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท หาร สิบสี่ วัน ต่อคนหารสองเฮ้ยตกกินวันละพันสามเอง ก็ก็ไม่ได้แพงนะครับ ถือวันละพันสามก็ถือว่าแบบถือว่าไม่ถูกไม่แพง แล้วก็มีอ่าค่าเข้าสถานที่นะครับตอนอยู่โรมอะไรพวกนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมทั้งหมด สอง คนนะครับ แล้วก็ ticket อ่าไม่ว่าจะเป็นมีการนั่ง Uber นั่งรถไฟ นั่ง tram ในเมืองนะครับ นั่งแบบนั่งเรือทั้งหมดนะครับ แปดพันหกสิบเก้า บาท รถไฟนะครับ First Class ของฝรั่งเศสนะครับ สองคนราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ บาท รถไฟ First Class อิตาลีนะครับ สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท รวมทั้งหมดนะครับ ค่าเดินทาง transportation นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง บาท อันนี้ไม่รวมเช่ารถอิตาลีนะครับ อิตาลีนะครับเป็นการ road trip ประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ เก้า หรือ สิบ วันนี่แหละนะฮะ road trip อิตาลีนะครับ ค่าเช่ารถจริงๆนะครับ เป็นรถที่เราเอามาอย่างที่เห็นนะครับ เป็นรถยี่ห้อ ถ้าจำไม่ผิดซีตองเป็น เอส ยู วี ดีมาก เป็นรถแบบโหไฮเทคมาก cruise control มีแบบระบบล็อกในเลน ปรับนั่งขับสบายสุดๆ ราคาเช่านะครับ เจ็ด วันประมาณ สองหมื่น แต่ว่าผมเลือกประกันแบบ full protection คือแบบไม่ว่าจะเฉี่ยวชนอะไรก็แล้วแต่มือที่ สาม มือที่ สี่ มือที่ หก คือไม่ต้องจ่ายเลยสักบาท เพราะว่าเอาความชัวร์เราขับรถต่างประเทศนะฮะ เพิ่มอีก สี่พัน บาท รวมเป็น สองหมื่นสี่พัน บาทสำหรับ เจ็ด วันนะครับ ค่าจอดรถนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ผมแบบ ถ้าคุณอยากประหยัดอ่ะ ผมว่าไม่ต้องขับรถ ค่าที่จอดรถแพงมาก หายากมากนะครับ ดูแบบพอยิ่งไปตามเมืองท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ค่อยมีที่จอดรถ โดนค่าที่จอดรถไปนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยเก้า บาท ค่าน้ำมันบวกค่าทางด่วนนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ รวมกัน และค่าตรวจโควิดนะครับก่อนกลับนะครับ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับเป็นแบบ Express นะครับ จริงๆมันมีหลายราคานะครับ คือที่สนามบินอย่างเงี้ยมันจะมีราคาแบบปกติคือ เก้าสิบ ยูโร อันนี้จะได้ผลประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมง แต่ถ้าเอาแบบ Fast พี ซี อาร์ จะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยูโรนะครับ สิบสอง ชั่วโมงถึงจะได้ผลนะฮะ แต่เราเลือกตรวจแบบ Express Express คือชั่วโมงเดียว ไม่ต้องจองไปถึงที่สนามบินปุ๊บลงเดินเข้าไปตรวจจ่ายตังค์ Express เลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยูโรนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะฮะก็จะโหดอยู่นะครับสองคนเนี่ยรวมกัน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท แต่เราเลือกได้เที่ยวเยอะๆคือแล้วไปตรวจสนามบินเอานะครับ Test and Go นะครับหนึ่งคืนสำหรับ สอง คนนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้เลือกที่แบบถือว่าถูกแล้วนะ แบบไม่ไม่ได้แพงแล้วว่าถูก รวมนะครับ ค่ารถมารับที่สนามบิน รวมตรวจโควิด หนึ่ง ครั้ง อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ ตรวจที่นู่นเลยนะครับ อาหาร สาม มื้อนะครับ แจ้งงี้ก่อนนะครับ อาหาร สาม มื้อเนี่ย ผมไปถึงโรงแรมเนี่ยประมาณบ่ายสองมันคือเลยมื้อเที่ยงมาแล้ว เพราะนั้นไม่ได้กินมื้อเที่ยงนะครับ ตัดมื้อเที่ยงไปเลย ได้กินมื้อเย็นนะครับ กับมื้อเช้าเป็นข้าวกล่องปกติธรรมดานะครับ ไม่ได้มีให้เลือกนะครับ อันนี้ไม่ได้มีให้เลือกว่าอยากกินอะไรอะไรเงี้ย ก็เป็นอาหารข้าวกล่องนะฮะ บวกค่าตรวจตอนแรกเข้าไปอีก อ่ะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับในการไปเที่ยวยุโรปในช่วงโควิดนะครับที่มีเงื่อนไขพอสมควรทั้งหมด สิบสี่ วันนะครับมีตรวจโควิดด้วย ทั้งหมด สอง คน สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ตกราคาต่อคน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแป ปดพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทครับทุกท่าน ปรบมือให้ตัวเองครับพูดจนจบแล้วนะครับสถานการณ์บ้านเขาตอนนี้นะครับตอนนี้ทับณปัจจุบันตอนนี้ฝรั่งเศสอิตาลีเริ่มติดเยอะแล้วนะครับก็เป็นหลักหมื่นแล้วนะครับแต่ว่าตอนช่วงผมไปเนี่ยยังไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะก็แบบถือว่าโอเคคนข้างนอกเขาก็ไม่ค่อยใส่หน้ากากกันมีทั้งใส่และไม่ใส่แต่ส่วนใหญ่จะไม่ใส่มากกว่านะครับยกเว้นตามสถานที่เที่ยวที่มันแบบคนเยอะๆจริงๆเขาจะใส่กันนะฮะโดด indoor เนี่ยใส่นะครับเขาใช้ชีวิตค่อนข้างปกติก็คือระวังในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเวลาไปกินอาหารในร้านอาหารเนี่ยก็จะมีการขอเช็คว่าคุณฉีดวัคซีนหรือยังเพราะถ้าไม่ฉีดเขาจะไม่ให้นั่งในร้านคุณจะต้องนั่งนอกร้านเท่านั้นที่เป็น outdoor นะครับอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่ดีมากครับสวยมากนะครับเที่ยวสนุกมากครับส่วนใครช่วงนี้ยังไม่มีโอกาสได้ไปหรือรู้สึกว่ามันยุ่งยากเกินไปนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะมีลงตักจากนี้ไปนะครับตั้งแต่ช่วงปลายปียาวๆกันไปจนถึงเดือนมกราคมกุมภานะครับ ประมาณ สิบสี่ ตอนได้ครับทั่วฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีเลยนะครับไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกคนส่วนใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับใส่มาในคอมเมนต์นะครับทีมงานจะพยายามตอบเท่าที่รู้นะครับส่วนบางอันเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเราจะต้องไปเช็คดูอีกทีนะครับแล้วก็ขอให้สถานการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ร้ายแรงแล้วกันนะครับที่ตอนนี้เราอาจจะได้ยินข่าวเรื่องไวรัสตัวใหม่เงี้ยขอให้มันไม่ร้ายแรงแล้วก็ทำให้เรากลับไปเดินทางนะครับใช้ชีวิตกันได้เหมือนเดิมนะฮะอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ subscribe เราด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกท่าน